โห
ข้างบนตรงนั้น
ช่วยกันรดน้ำต้นไม้ให้หม่าม้าเหรอคะ โอ้โห ไหนดูดิอุปกรณ์ ถังฉีดน้ำยา แต่เอามาใส่น้ำเปล่า อ่า ฝึกรดน้ำอีกคนนึงช่วยพุมป้าอีกคนนึงรดน้ำให้หน่อย ถ้าใช้สายยางจริงๆ คงจะเปียกน่าดู โอ้โห ครบยาง น้ำใกล้หมดยาง พุมป้าให้หน่อย สองทุ่มกว่าแล้วยังสว่างอยู่เลย เด็กๆก็ช่วยหม่าม้าทำงานอยู่เหรอคะ
ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดพี่พวินพุมป้าน้ำให้อยู่ค่ะ อ้าวทำไมเก้าอี้มัน เก็บของด้วยค่ะคุณ ทำไมเก้าอี้มันเอียงกระเล่เท่อย่างเงี้ยนะ โอ้โห เก่ง เดินรถให้รอบบ้านเลยเหรอะคะ เอาวิ่งหนีไปไหน พุมป้าให้เสร็จก่อน ไอ้ด้าโดนมาม่า ดูคนด้วยค่ะ โอ้โห โอ้โห รถไปไหมบ้านเขาเหรอลูก
พริกลันเต้
อินแต่ที่กรันเน่ค่ะ แล้วไปรถใส่ซิกเก้นเขาทำไมซิกเก้นเขาเปียกหมดแล้ว รถตรงนี้ ตรงนี้ ตรงโคนนี่ ตรงโคนนี่
กินเขาเปียกหมด
อ่า ตรงที่มาร์เก้นนี่ค่ะ
คุณลาที่กินเขาเปียกหมดแล้ว
เออ รถที่ รถที่ตรงที่พื้นค่ะลูก ที่พื้น เออ ที่พื้นตรงนั้นค่ะ ใช่ค่ะ เออ ใช่ค่ะ
จับเอาจับดุมไปตรงนี้
เออ เอาไว้รถไว้ตรงนั้น
ไม่ที่รถป๊าป๊า
เออ รถไว้ตรงนั้นค่ะ อือหือ
ไป
เนี่ยเดี๋ยวมันเล่น เอาลงไปข้างหลังบ้านก่อนเออ
ไปวิน
อย่าให้เล่น
ดาดาดา
ไป เดี๋ยวจะไปนอนแล้วไป สองทุ่มกว่าแล้ว เอาตรงไหนอีกอ่ะ เอาตรงไหนอีก
เอาป๊าป๊าช่วยเลย
เออ ไม่ ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนหมาม้าป๊าป๊าเขาไปรถตรงโน้นที่หลังบ้าน เอด้ารถหน้าบ้าน โอเค อ่ะ เอด้ามารถที่อันนี้ ที่ gräsmatta หน่อย ที่ gräsmatta เนี่ย gräsmatta ตรงนี้ เออ gräsmatta ตรงนี้ โอเค เออ อ่ะ พาวินพุ่มป้าหน่อย เออ อ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ อือหือ มืออาชีพ มืออาชีพ อ่ะ ที่ gräsmatta ค่ะ โอเค อย่าให้โดนรองเท้านะ เดี๋ยวรองเท้าเสีย
ป๊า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 
เดี๋ยวรองเท้าเสียนะ อ้าว พาวินมาพุ่มป้าให้น้อง อาจจะหมดแล้ว เร็ว มาพุ่มป้าเร็ว หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดยัง เอด้าไม่เอามือจับ เปียก อ่ะ พี่วินหมดยัง โอ๊ย <laughs> เอาอีกเปล่า
เอาอีก
อ่า อ่าโอเค
มันหมดแล้วเอด้า
อ่า น้ำหมดแล้ว ต้องไปใส่น้ำใหม่ โห ห้าลิตรได้แล้วตั้งนาน
เอด้าเร็วๆมันหมดแล้ว
เออ ไม่ต้องเท ไม่ต้องเท เดี๋ยวไปใส่ใหม่ โอเค บ๊ายบาย